เรียกได้ว่าเป็นความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ของการสร้างแรงบันดาลใจให้การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องง่ายและสนุก โดยงานนี้นายแพทย์เก่งพงศ์ ตั้งอรุณสันติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเฉพาะทางประเภทผู้สูงอายุ เชิญเนอร์เซอรี่โฮม ร่วมจับมือกับนายแพทย์สุวาณิช เตรียมชาญชูชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิมุต นำนวัตกรรมหุ่นยนต์ที่ช่วยในการเดิน โดยมีศาสตราจารย์ดร.วิบูลย์แสงวีรพันธ์สิริ หัวหน้าศูนย์ Regional Center of Robotic Technology ได้จัดกิจกรรมสุขภาพดี 100 ปี คุณก็มีได้ Aging Wellness All Gen Enjoy อัดแน่นไปด้วยพลังบวกและไอเดีย ดูแลสุขภาพ เพราะอายุ 100 ปีไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเป้าหมายที่เราสร้างได้
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์เก่งพงศ์ตั้งรุ่นสันตินะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุเชอร์สลีโฮมนะครับวันนี้เองก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้มามีส่วนร่วมในการ Open House นะครับที่โรงพยาบาลวิมุตชั้น 10 นะครับคลินิกกายภาพบำบัดนะครับซึ่งก็เป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่างทางเชอร์สลีโฮมกับทางโรงพยาบาลวิมุตนะครับแล้วก็ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาด้วยที่จะได้นำเอานวัตกรรมใหม่นะครับที่จะเป็นการใช้หุ่นยนต์เนี่ยเข้ามามีส่วนผสมผสานในการร่วมการฟื้นฟูผู้สูงอายุนะครับซึ่งเราก็อยู่ในสังคมผู้สูงอายุแล้วในประเทศไทยแล้วก็เห็นว่ากลุ่มผู้สูงอายุมีความจำเป็นต้องการในเชิงด้านการฟื้นฟูโรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลอดเลือดสมองนะครับกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องอ่อนแรงนะครับรวมไปถึงด้านระบบประสาทต่างๆเนี่ยที่จะได้นำนวัตกรรมจากฝีมือคนไทยนะครับจากนักวิจัยไทยเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อที่จะได้สู่สังคม100 ปีอย่างมีความสุขครับครับโรงพยาบาลวิมุตเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลชั้นนำนะครับซึ่งก็ได้เปิดใหม่นะครับแล้วก็มีแนวคิดเหมือนกันกับทางเชสซี่โฮมคือว่าเราอยากที่จะเป็น affordable healthcare ให้กับคนไทยให้ได้นะครับเพราะว่าจริงๆในแง่ของการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยครับเราจะต้องมีความต่อเนื่องเราจะต้องมีการใช้นวัตกรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการฟื้นฟูเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราได้นำเอานวัตกรรมจากคนไทยนะครับมาสู่เรื่องการปฏิบัติจริงในภาคปฏิบัติในภาคเอกชนได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางเชสซี่โฮมเนี่ยมีความคาดหวังนะครับแล้วก็ได้มาร่วมกับทางวิมุตเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นการทำเป็นการ partner กันเนี่ยอย่างแท้จริงนะครับเราสามารถที่จะส่งต่องานบริการที่ดีให้สู่สังคมไทยได้
ครับก็โรงพยาบาลวิมุตนะครับนะอย่างที่อาจารย์เก่งพงศ์ได้บอกครับเราต้องการจะเป็นโรงพยาบาลที่ affordable นะครับแล้วก็ที่ trusted healthcare ที่สามารถดูแลผู้สูงอายุได้นะครับดังนั้นเรามองหานะครับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับแล้วก็ มืออาชีพในการดูแลของการดูแลสุขภาพได้อย่างดีที่สุด การกายภาพบำบัดเนี่ยอาจารย์เก่งพงศ์ก็อยู่ในวงการที่เป็นมืออาชีพอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย ดังนั้นเนี่ยการร่วมมือกันนะครับจะทำให้เราสามารถ delivery นะครับสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนทั่วไปได้มากที่สุดครับผม ครับ เมื่อเรามีอุปกรณ์ที่ดีนะครับแล้วก็มีทีมแพทย์ที่เก่งๆนะครับนะการมาใช้บริการเนี่ยก็ต้องได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะครับนะโรงพยาบาลเราเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองนะครับเราก็หวังว่านะครับนะ ประชาชนของเราทั่วไปผู้สูงอายุทั่วไปนะครับสามารถมาใช้บริการได้ง่ายนะครับนะและอยู่ในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับได้รับการบริการที่ดีนะครับก็หวังว่าทุกๆท่านนะครับจะสามารถมาใช้บริการได้อย่างมีความสุขครับผมครับ
ครับก็ผมก็เป็นตัวแทนของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬานะครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเรา คณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยได้ร่วมมือกับคณะแพทย์ จุฬานะครับในการพัฒนา product ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็มีการทำ clinical test กับผู้ป่วยแล้วนะครับ ก็สามารถมั่นใจได้ว่า product นี้มีความปลอดภัย แล้วก็ผู้ป่วยสามารถใช้งานได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ นอกจากนี้ตัว product เนี่ยเราก็ยังได้ เห็นความสำคัญของความปลอดภัยได้ส่งไปทดสอบมาตรฐานระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็น IEC หรือว่า กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ISO 13485 นะครับ นอกจากนี้ตัว หุ่นยนต์ของเราเนี่ยก็ ยัง ได้ผ่านการขึ้นทะเบียนกับทางอย.แล้วนะครับ ก็ เราก็อยากให้คนไทยได้ใช้ นวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็ ยินดีแล้วก็ขอบคุณของทางคุณหมอเก่งพลทางเชอร์รี่โฮมแล้วก็โรงพยาบาลวิมุตมากครับที่ สนใจเอาหุ่นยนต์เรามาใช้งานครับ
ครับจริงๆก็อยากฝากนะครับถึงผู้สนใจทั่วไปนะครับผู้สูงวัยรวมถึงครอบครัวนะครับ ว่าใครที่มีปัญหาด้านกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับกลุ่มที่มีปัญหาด้านระบบประสาทกลุ่มสโตรกนะครับซึ่งก็จะเป็นปัญหาที่พบบ่อยเป็นยาขมยาดำสำหรับหลายๆบ้านนะครับว่าที่โรงพยาบาลวิมุตเนี่ยเราก็อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับอยู่สะพานควายนี่เองนะครับก็ใครสนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามปรึกษาได้นะครับแล้วก็จะได้พบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและจะได้ นำสู่กระบวนการที่จะรักษาฟื้นฟูเนี่ยได้อย่างเหมาะสมนะครับเราเองก็มีความยินดีที่จะ สามารถที่จะได้พูดคุยกันนะครับเพราะจริงผู้สูงวัยหลายคนเนี่ยครับไม่ใช่มีปัญหาเฉพาะสุขภาพทางกายนะครับแต่มีด้านสุขภาพทางใจแล้วก็การดูแลต่อเนื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็อยากที่จะให้ได้มาเยี่ยมชมนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับสามารถจะมาเยี่ยมชมที่ ศูนย์กายภาพบำบัดนะครับวิมุตชั้น 10 ได้นะครับได้ในทุกๆวันนะครับ